รองนายกอนุทินนะครับพร้อมรัฐมนตรีสาธารณสุขและเลขาธิการอาเซียนก็เริ่มร่วมเปิดตัวนะครับสำหรับสำนักงานนะฮะเลขาธิการศูนย์อาเซียนด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ครับซึ่งตรงนี้นะฮะเพื่อเป็นศูนย์กลางการประสานงานทุกประเทศในอาเซียนในการเข้าถึงข้อมูลวิชาการการแพทย์เพื่อการเฝ้าระวังป้องกันตรวจจับและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ได้ทันสถานการณ์ครับ
ค่ะ
ซึ่งทางนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมรัฐมนตรีสาธารณสุขและเลขาธิการอาเซียนร่วมในพิธีเปิดสำนักงานเลขาธิการศูนย์อาเซียนด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ครับซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น สิบห้า อาคารศูนย์การแพทย์บางรักกรุงเทพมหานคร ซึ่งทางรองอนุทินก็กล่าวว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยตั้งขึ้นตามฉันทามติของประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบเจ็ด เมื่อปี หกสาม จากการเผชิญวิกฤตของโรคโควิดที่กระทบความมั่นคงด้านสุขภาพและสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างมหาศาลครับจึงเห็นพ้องในการจัดตั้งศูนย์ครั้งนี้เพื่อเป็นศูนย์ในการรวบรวมข้อมูลวิชาการทางการแพทย์วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสนับสนุนประเทศสมาชิกทั้งหมดในการสร้างความเข้มแข็งของระบบสุขภาพโดยเลือกให้จัดตั้งสำนักงานเลขาธิการศูนย์อาเซียนด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ขึ้นที่ประเทศไทยของเราครับ
ค่ะ
เนื่องจากไทยได้รับการยอมรับจากนานาชาติและเป็นตัวอย่างในการถอดบทเรียนขององค์การอนามัยโลกครับถึงการบริหารสถานการณ์โควิดของไทยสู่ทั่วโลกจึงเลือกตั้งสำนักงานแห่งนี้นะครับในไทยเพื่อเป็นศูนย์กลางการประสานงานให้ทุกประเทศในอาเซียนครับโดยเบื้องต้นนะฮะศูนย์เนี่ยได้เปิดนะครับได้รับทุนสนับสนุนจากญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียก่อนจะออกระเบียบการบริหารรวมถึงคุณสมบัติและเกณฑ์การสรรหาผู้มาดำรงตำแหน่งเลขาธิการศูนย์รวมถึงหลักการจัดหาทุนและการบริหารต่างๆซึ่งประเทศสมาชิกจะมีการหารือในรายละเอียดกำหนดร่วมกันให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ครับในการประชุมร่วมที่หลวงพระบางที่สปป.ลาวครับทั้งนี้ในการทำงานของศูนย์อาเซียนด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่นะครับเบื้องต้นมีสามประเทศรับเป็นเจ้าภาพร่วมคือเวียดนามอินโดนีเซียและก็ไทยครับโดยแบ่งการทำงานเป็นสามกลุ่มก็คือแบ่งกันดูประเทศละกลุ่มครับคือเวียดนามเนี่ยดูกลุ่มงานป้องกันอินโดนีเซียดูกลุ่มงานด้านตรวจจับและไทยดูกลุ่มงานด้านการตอบโต้ครับ